รวมรถมือสอง jk นะคะ ในวันนี้เรานำเสนอเป็นรถครอบครัวนะคะทุกท่าน คันนี้กว้างๆเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยค่ะ มีประกันชั้น1ทุกปี รถสภาพดีพร้อมใช้ค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะ รถ Toyota Wish ค่ะ 2.0Q นะคะ รถปี 06 ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน สภาพสีสวยไม่เคยชนค่ะ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ เบาะหนังสภาพดี โช้คใหม่ กุญแจรีโมท มีกันขโมยครบ 2 ชุด ยางใหม่ดอกเต็มค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ภายในกว้างมากค่ะ ออปชั่นแบบคุ้ม ราคาเงินสด 199,000 บาท ภาษีพรบเดือนมิถุนาปี 67 มีประกันชั้น 1 ค่ะ เอกสารพร้อมโอนเลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้ค่ะ เกียร์ออโต้ ขับขี่ง่ายสบายคล่องตัวพื้นที่ใช้สอยแบบจุใจ ครอบครัวเล็ก ครอบครัวใหญ่ไปกันได้สบายนะคะ เรียบหรูดูแพงค่ะ ท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ 199,000 บาท ติดต่อดูรถทดลองขับ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรก็ได้ค่ะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรง ในวันนี้แอดมินขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ